สวัสดีค่ะ รถกระบะบ้านๆนะคะ Toyota ไมตี้เอ็ก ค่ะทุกท่าน ราคา 89,000 บาท เป็นรถยนต์ปี 35 นะคะ สภาพสวยค่ะ เจ้าของดูแลไว้อย่างดีเลยนะคะ ใช้งานได้ดีเลยค่ะทุกท่าน ภายในตามรูปนี้เลยค่ะ เดิมๆ คานหน้าเดิมๆค่ะ เครื่องดีสีสวยพวงมาลัย power นะคะ แอร์เย็นภาษีเต็มค่ะ ดอกยางก็ยังดีคัสซีก็ยังสวยนะคะ ทุกท่านคันนี้นะคะ ช่วงล่างแน่นๆ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ สภาพแบบเดิมๆเลยนะคะรอนกระบะเดิมๆค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะคะ วิ่งดีค่ะ ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะคะ ทุกท่าน Toyota ไมตี้เอ็ก นะคะ 89,000 บาทไปใช้งานกันได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเข้าไร่เข้าสวนการบรรทุกการค้าขายขนของย้ายของนะคะ ไปกับคุณได้ทุกงานทุกที่ค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ดูรถได้ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ติดต่อเจ้าของรถตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ นัดดูรถด้วยตนเองเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง ไม่แนะนำงานโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับในวันนี้แอดมินฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะทุกท่านแล้วพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ